สวัสดีครับ พอดีนะครับเมื่อวานได้พระพระพุทโธเรือใหญ่นะครับมาองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นพระที่ หย่อนสวยนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ถ้าคนเล่นไม่เป็นเนี่ยหรือว่ามีความระแวงอยู่ในใจลึกๆเนี่ย ก็จะคิดว่าพระองค์นี้เป็นพระเก๊นะครับ แต่จริงๆก็ตามภาษาเซียนพระเขาก็เรียกว่าพระแท้ดูยากนะครับก็คือต้อง คนที่ชำนาญหรือว่าเป็นเซียนพระจริงๆสายตรงจริงๆอย่างเงี้ย ถึงจะดูได้ ดูเป็นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมถ้าพระองค์นี้มาและเลี่ยมปิดขอบ ผมก็จะไม่เช่านะครับ ผมก็จะไม่เช่าเพราะว่าพระเรือใหญ่ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยต้องดูขอบ ถึงเป็นเลี่ยมถ้า เป็นเลี่ยมเนี้ยถ้าเป็นเลี่ยมเดิม ผมก็จะเช่าแบบนั้นดีกว่า นะครับจะไม่ค่อยเช่าแบบเลี่ยมใหม่ หรือว่าถ้าเกิดเป็นเลี่ยมใหม่มาเนี่ยก็ต้องใช้จุดพิจารณาดูหลายอย่างพิจารณาเยอะกว่าปกตินะครับเนี่ยนะครับองค์นี้ที่ผมว่าดูยากก็คือ ส่วนใหญ่ที่ผมเคยสอนไปก็คือสอนดูตัวตัดใช่ไหมครับตัวตัดตัวตัดตัวตัดแต่ว่าองค์เนี้ย ตัวตัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตื้นนะครับเพราะว่าเนื้อพระเนี่ย จะค่อนข้างที่จะจะแก่น้ำนะครับก็คือเหมือนแบบดินเหลวๆอ่ะเหมือนเขาปั้นดินเหลวๆแล้วเขาก็จะมา มาปั๊มเลยนะครับเนื้อบางจุดก็จะไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนื้อบางจุดก็จะไม่ติดอันนี้เกิดจากการปั๊มนะครับไม่ใช่เกิดจากการ กระเทาะนะครับอย่างเงี้ยนะครับนี่ ที่ผมจะดูองค์นี้ที่ผมตัดสินใจเช่าก็เพราะ เนี่ยนะครับตรงตรงบริเวณนี้จะมีขีดอยู่หนึ่งขีดนะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับเนี่ยนะครับเนี่ย แต่ว่าจะบาง ถ้าติดชัดๆเนี่ยก็จะคมจะหนากว่านี้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยตรงบริเวณนี้นี่ แล้วก็เนี่ยถ้าเอียงเนี่ยจะเห็นชัด นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับตรงแถบเดียวกันนะครับด้านบน เนี่ยนะครับเห็นมีเป็นเฟืองๆปูดๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ ปกติถ้าเป็นพิมพ์ชัดๆเนี่ยจะมีอยู่สามขีดอันนี้ก็เห็นนะครับขีดข้างบนจะบางๆหน่อย นะครับขีดข้างบนจะบางเนี่ยนะครับตรงบริเวณนี้นี่จะเห็นเลยนะครับ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยนะครับ นี่ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เห็นเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันจะบางๆครับมันจะบางๆจะไม่ชัด เนี่ยนะครับตรงบริเวณเนี้ยเนี่ย ตรงโซนดำๆเนี่ยครับ ตรงที่มันมีขาวๆนะครับ จะมีสองขีดนะครับ แต่ว่าองค์นี้จะตื้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเห็นเป็นรอยตัดนะ จะเห็นเป็นรอยตัดแต่ว่า ไม่ชัดนะครับ ไม่ชัด ไม่ชัดนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะ ก็คือ พระเนี่ย เนื้อเนี่ยอาจจะอาจจะแก่น้ำ อาจจะแก่น้ำไม่ไม่มีความหนึบ ไม่มีความแน่นของมวลสารนะครับ ก็เลยทำให้ บางจุดเนี่ยไม่ติด แต่อย่างที่ผมเคยบอกนะ ตัวตัด ดูโดยรอบเนี่ย อย่างน้อยมันต้องมีสักจุดสองจุดที่ทำให้เราเห็น นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้ก็เก๊นี่ก็ทำทำเหมือนมากนะครับทำเหมือนมาก ส่วนตัวผมเองก็ต้ององค์นี้ก็พิจารณาอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ อยู่หลายครั้งเพราะว่าไปเช่าตอนที่ เริ่มเย็นแล้วแสงชักเริ่มน้อยแล้วนะครับ โอเคครับก็ใช้จุดพิจารณานี้ไปดูกันนะครับ แล้วก็ การเลี่ยมเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไปถ้าดูเลี่ยมเดิมเป็นก็ก็ดีนะครับ บางทีมันอาจจะ เลี่ยมใหม่แต่ว่า มันทำเป็นเลี่ยมเก่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ